เช่นความเกิดความแก่ความเจ็บความตายนี่ มันก็ไม่ได้เป็นทุกข์อยู่ในตัวมันเอง มันเป็นทุกข์ต่อเมื่อคนโง่ไปรับเอามาเป็นความเกิดแก่เจ็บตายของกู มันไปรับเอาความเกิดแก่เจ็บตายมาเป็นของตน แล้วมันก็กลัว มันยังต้องกลัว แล้วมันจึงจะเป็นทุกข์ แต่ถ้ามันไม่กลัวมันก็ไม่เป็นทุกข์ มันถ้าเป็นอันธพาล เสียให้แรงให้ร้ายแรงที่สุดกักขละ หยาบช้าเสียที่สุดมันก็ไม่กลัวทุกข์ ทั้งที่มันเป็นทุกข์ อย่างนี้ก็ยังมี ถ้ามีสติปัญญาตามปกติธรรมดา ก็รู้สึกว่านี่เป็น ภาวะที่ไม่น่าปรารถนาเลย แล้วก็ค่อยๆศึกษาไปศึกษาไปจนรู้ว่าไอ้ความคิดที่ไม่น่าปรารถนานี่มันเป็นความคิดผิดเดินมาผิด กำหนดไว้ผิดตั้งใจไว้ผิด จึงไปเอาสิ่งที่ไม่ใช่เรื่องของตนมาเป็นเรื่องของตน ความเกิดแก่เจ็บตายเป็นของธรรมชาติเป็นเรื่องของธรรมชาติ เมื่อความกลัวมันเกิดมากขึ้นแล้วมันก็กลายมาเป็นเรื่องของตน ความกลัวปรุงให้เกิดความคิดว่าเป็นของตนเป็นตัวตนผู้กลัว มีคนที่กลัวอะไรขึ้นมาอย่างนี้ ที่มันซับซ้อนอย่างนี้ เรื่องตัวตนนี่ มาจากความไม่รู้ความรู้ผิด ความรู้ไม่ถูกต้องความรู้ไม่ครบถ้วนความรู้ไม่ทั่วถึง ถ้ายังมีความรู้สึกเป็นตัวตน ก็ต้องเป็นทุกข์ทั้งนั้น ดังนั้นพระพุทธเจ้าท่านจึงตรัสสรุป สรุปให้สั้นที่สุดของเรื่องทั้งหมดว่า โดยสรุปแล้ว เบญจขันธ์ที่มีอุปาทานเป็นตัวทุกข์ เบญจขันธ์ที่มีอุปาทานนะบางคนฟังไม่ถูกว่าว่าคืออะไร คือเบญจขันธ์ที่ คนโง่ไปเอามาเป็นตัวตนของตน ถ้าพูดให้รวมที่สุด ทั้งหมดคำเดียวก็ว่าชีวิตเอาชีวิตเป็นของตน ทั้งชีวิตเป็นของธรรมชาติ แต่ที่สอนกันอยู่ใน พุทธศาสนาพระคัมภีร์ทั้งหลายทั้งเถรวาททั้งมหายานน่ะ เขาแยกออกเป็นห้าอย่างเรียกว่าขันธ์ห้า คือรูปที่เป็นร่างกายเกี่ยวกับร่างกายนี่ขันธ์หนึ่ง ส่วนหนึ่ง แล้วเวทนาความรู้สึกของจิตที่ รู้สึกเป็นสุขเป็นทุกข์พอใจไม่พอใจอะไรนี่ก็เป็นส่วนหนึ่ง แล้วสัญญา ความสำคัญมั่นหมายว่าเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ มันสัญญาผิดนี่ มันมันมันสัญญาสำคัญอย่างนี้อย่างนั้นไปตามที่มันไม่รู้นี่ นี่ก็สัญญานี่ก็เป็นส่วนหนึ่ง สังขารความคิดขณะที่คิดจิตที่คิดหรือการคิดก็ตามนี่ ก็เป็น ขันธ์ส่วนหนึ่ง แล้ววิญญาณวิญญาณ จิตส่วนที่มารู้แจ้งทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยคอยรู้แจ้งทางตาหูจมูกลิ้นกายใจว่าอะไรเป็นอะไรนี่ก็เป็นขันธ์ขันธ์หนึ่ง ได้เป็นรูปเป็นเวทนาเป็นสัญญาเป็นสังขารเป็นวิญญาณเป็นห้าขันธ์ มันเป็นของธรรมชาติ ตามธรรมชาติที่มันปรุงแต่งกันอยู่ให้มีชีวิตอยู่ท่านมีชีวิตอยู่มันก็ต้องมีส่วนประกอบห้าส่วนอย่างนี้เสมอไป ทีนี้จิตมันมันมันมีความสามารถที่จะรู้สึกคิดนึกแล้วมันก็คิดผิดคิดผิดเมาเอาผิดผิด ว่าตัวกูว่าของกู เมื่อรูปร่างกายนี่มันทำอะไรได้ก็ว่า ตัวกูหรือตัวตน เมื่อเวทนามันรู้สึกได้อ้าวก็ตัวกูหรือตัวตน เมื่อสัญญามันสำคัญมั่นหมายได้ก็ตัวกูหรือตัวตน สังขารคิดนึกได้อ้าวก็ตัวกูหรือตัวตนวิญญาณรู้แจ้งทางอายตนะได้เอากลายเป็นตัวกูหรือตัวตน จึงเรียกว่าขันธ์ทั้งห้าที่ประกอบอยู่ด้วยอุปาทาน นั่นแหละ คือเป็นตัวทุกข์ ถ้าเป็นขันธ์ห้าล้วนๆไม่ประกอบอยู่ด้วยอุปาทานคือไม่ได้มีจิตเข้ามาโง่มายึดเอาเป็นตัวตนมันก็ไม่ได้เป็นทุกข์กับจิต ต่อเมื่อจิตเข้าไปจับฉวยเอาให้เป็นตัวตนของกูนะมันจึงจะเป็นทุกข์แก่จิตชนิดนั้น ดังนั้นพระองค์จึงตรัสคำที่สั้นที่สุดที่ควรจะถือเป็นหลักว่า ขันธ์ห้าที่ประกอบอยู่ในอุปาทานนั่นแหละเป็นตัวทุกข์ ที่เราก็ดูให้ดี ว่าเรากำลังมีความยึดมั่นเป็นตัวตนในขันธ์ไหนบ้าง ในขันธ์ไหนบ้าง เมื่อมีความอยาก หรือมีความเกลียดความโกรธ ความกลัว ก็รู้เถอะว่า มันได้มีความยึดมั่นถือมั่นเป็นตัวเป็นตัวตนเป็นตัวกู ขึ้นมาแล้ว เคยเคยเคยยึดถือมาอย่างไร ตามที่ว่าได้รับการสั่งสอนมาก็ดีหรือว่ามันเกิดขึ้นอย่างโง่เขลาในจิตใจเองก็ดีนี่ มันก็ต้องเป็นทุกข์ ตัวตนนั่นไม่ได้มี อยู่แท้จริง มีแต่ตัวตนที่จิตคิดเอาว่าเป็นตัวตน เช่นตามธรรมชาติมีกายกับใจ มีตามีระบบตาเห็นได้ เห็นรูปได้ ว่าเป็นรูปนั้นรูปนี้อย่างนั้นอย่างนี้ ไอ้ความคิดของคนบางพวกก็ถือว่ามันมีตัวตนอยู่ที่ตา หรือมีตัวตนอยู่ในภายในวิ่งมาทำหน้าที่ที่ตา วิ่งมาทำหน้าที่ที่หูที่จมูกที่ลิ้นที่กายที่ใจ แล้วก็รู้สึก ในสิ่งนั้นนั้นได้ ตัวตนก็ถูกปั้นขึ้นมาด้วยความโง่ของจิตนั่นเอง ตามธรรมดามันเป็นเรื่องของธรรมชาติมันปรุงแต่งกันอย่างนั้นแหละเช่นว่ามันมีตา มีประสาทตาเมื่อเห็นรูปมันก็เห็นอย่างนั้นแหละ มันไม่ต้องมีตัวตนอะไรที่เป็นผู้เห็นอีกที นี่ คือเรื่องของอุปาทาน มันมีรูปมีเวทนามีสัญญามีสังขารมีวิญญาณอยู่ตามปกติด้วยกันทุกคน แต่ถ้าในกรณีไหนเผลอมีอุปาทานไปยึดมั่นว่าตัวตนแล้วมันก็จะต้อง มีความทุกข์เพราะการยึดมั่นนั้น การยึดมั่นมันหมายมั่นจะให้เป็นไปตามความประสงค์ของตนทั้งนั้นแหละ แล้วมันก็ไม่ไม่เป็นไปตามความประสงค์ของใครนอกจากเป็นไปตามกฎเกณฑ์ของธรรมชาติ